ทุกๆคนรัก Yamato Damage พันที่ไอเออปะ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 แล้วกูก็เลี้ยวผิดทางแล้ว
Kirkkonummi state of mind, A D O D M C Rambo, Heinis, Köyhä, Jone ja T. Kromi katku, hyvälle nenä ku pomma seinä, L E likainen etelä.
โอเคก็คุณผู้ชมครับกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ WGC TV นะครับผมอยู่กับผมนนท์ที่เก่าเช่นเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม World of Warship นะครับเนื่องจากว่านะครับ แอด พี นะครับได้ทำการวางยานะครับ วางยานะครับลงในเอ่อ Facebook Fanpage นะครับว่าเอ้ยอยากเห็นพี่นนท์ cast เกมอะไรหนึ่ง Call of Duty Warzone แล้วก็ World of Warship นะครับซึ่งผลตอบรับก็คือเลขสองกับว่ากดเลขสองแบบรัวๆๆๆๆนะแบบว่าแป้นพิมพ์ระเบิดไปเลยนะมีแต่คนอยากเห็นเรือนะฮะซึ่งนะครับ ก็ ผมก็เพิ่ง เพิ่งได้เริ่มกลับมาเล่นเพราะว่าไอ้ พี ซี เครื่องใหญ่ผมเนี่ยมัน เล่น World of Warship ไม่ค่อยได้มันไม่ใช่อะไรหรอกคือมันเหมือนมันเกมมันบั๊กหรืออะไรสักอย่างทำให้ผมกดกดชวนเพื่อนไม่ได้กดเริ่มเกมไม่ได้อะไรเงี้ยฮะทำให้ต้องลบทิ้งไปนะครับตอนนี้ผมก็ เล่นในโน้ตบุ๊กแทนแล้วกันนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งนะก็ เสียงเกมจะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้เป็นการ cast ในโน้ตบุ๊กครั้งแรกนะครับ cast ในโน้ตบุ๊กครั้งแรกก็เออก็โอเคอยู่ มันก็สเปคมันก็โอเคอยู่แต่คง ไม่ได้แรงเท่าคอมผมเท่าไหร่ก็พอเล่นได้นะฮะก็มา cast ในนี้แทนแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรหัสของ แอด พี นะครับเนื่องจากว่า แอด พี เนี่ยมีเรือค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเทียบอัตราส่วน แอด พี ค่อนข้างจะเล่น World Warship ค่อนข้างเยอะมากกว่า World Tank อีกนะฮะเอ่อเรียกได้ว่าเรือพรีมงพรีเมียมเรืออะไรแปลกๆเนี่ยอยู่ในนี้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ โอ้กอง เรือมันเยอะเหลือเกินอ่ะซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเรือที่เพื่อนๆก็ request กันมานะครับหนึ่งก็คือยามาโต้นะฮะ <laughs> เราจะเปิดซิงนะเกมนี้นะฮะด้วยคันนี้ลำนี้เลยนะครับก็จะเป็นเรือที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับหากเราพูดถึง World Warship หรือว่าเรือในการทำสงครามนะครับหรือแบบ Battleship เนี่ยเรือยามาโต้ก็ต้องลอยมาเป็นลำแรกๆเลยนะครับนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก็โดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่มีความรู้อะไร เท่าไหร่เกี่ยวกับเกม World of Warship นะครับฉะนั้นนะครับ อย่าถามว่าเอ้ยเรือลำนั้นมันดีเปล่าเอ้ยมันดียังไงอะไรยังไง ไม่รู้ผมไม่รู้นะไม่รู้อะไรทั้งนั้นผมก็เล่นไปเรื่อยๆของผมนะ นี่ก็อย่าเพิ่งด่าผมนะเพราะผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคือตอนนี้ฝีมือผมเนี่ยมันได้ถึงแค่ประมาณ tier เจ็ด tier แปดนะฮะผมยังไม่ค่อยมีประสบการณ์กับ tier เก้า tier สิบมากนักนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยไปดู แอด พี มัน live stream ใน Discord มันเล่นให้ผมดูเนี่ยผมก็นั่งดูมันเล่น tier สิบเนี่ย นั่งดูมันตอนผมกินคงกินข้าวอยู่มันก็เล่นให้ดู มันเล่นยามาโตะเว้ย แล้วแบบ ทุกๆคนรักยามาโตะ
To port.
แบบยังไม่มีที่ damage มาแล้วว้า อ่าอย่ารักกูเลยขนาดนี้ คุณผู้ชมครับ ดูครับ ตอนนี้เวลา แมตช์ล่าสุดตอนนี้เวลาตีสี่แล้วนะตีสี่นะผมเล่นตั้งแต่ตีหนึ่ง ตีหนึ่งนะครับ แพ้นะครับแพ้ด้วยไม่มีชนะสักเกมนะฮะว้ายทีม สุดยอดจริงๆว่ะเฮ้ย แต่ที่ผมแพ้นะคุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้แพ้แบบว่าไม่ได้ทำอะไรนะเนี่ยผมก็ยิงประมาณเนี้ยที่สามครับ ยิงก็ประมาณเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน damage เก้าหมื่นห้าพัน damage นี่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ อันนี้อ่ะอันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน damage เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือ ผมก็ พยายามแล้วอ่ะเอออันนี้ไอ้แม่เก้าหมื่นสี่ พัน ทำไมทีมมันเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะได้คลิปนี้
Problem solved, sir.
เออ
Enemy cruiser destroyed. Ship is on fire.
เออ โธ่ พยายามแล้ว พยายามแล้วคุณผู้ชมครับ พยายามสุดๆแล้วเนี่ย ทำไมทีมมันเป็นอย่างนี้วะ
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็อยู่ห้อง tier สิบล้วนๆนะครับผมแล้วก็มีเรือพิฆาตถึงสี่ลำนะครับนี่คือความชิบหายของยามาโตะนะฮะแล้วก็ไม่พอครับยังมีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยนะ Oh my god เราขับไปกับเพื่อนก่อนนะ อยู่คนเดียวไม่ได้ ไอ้มอนตาน่าเอ่อหนูจะเบรกไหม เอ่อสิบสี่วิประมาณนี้อ่ะ ยิงไปแล้วโดนหรือเปล่าไม่รู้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  เออ จริงๆครับคุณผู้ชมครับถ้าให้ผมเล่นเรือนะครับถ้าให้ผมเลือกได้นะครับผมจะ <laughs> ผมจะเล่นเทียหก tier เจ็ด tier แปดครับผมว่ามันเล่นสนุกครับเหมือน WOWS Tank แหละคล้ายๆกัน พวก tier สิบเนี่ยมันก็ใช่ครับมันมีแต่คนที่มากประสบการณ์หรือแบบ เล่นเก่งก็เยอะอยู่แต่มันมันเล่นแปลกๆอ่ะ มันเล่นแบบอะไรวะ เออเราจะอุทานออกมาเป็นคำเนี้ยมัน ผมว่า มันไม่สนุกอ่ะเออประมาณนั้นแหละแต่มันก็ช่างมันเถอะเนาะ เออมันจะทำอะไรอ่ะเบรกเหรอเอาเบรกว่ะเบรกแล้วเดินหน้าใช่ไหมเอาเดินหน้าด้วยเอา เดินหน้าก็ประมาณนี้เอา ไป เดินหน้ามาอีกลูกเดินหน้ามาอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงก่อนนี้นั่นแหละใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงความเป็นจริงแล้วลูกโอ้ยเลยเลยขับเร็วไปแล้วลูกช้าลงหน่อยช้าลงหน่อยช้าลง โดนสักลูกก็ได้บึ๊บ โอ้โหความแม่นยำ เฮ้ยคุณผู้ชมครับ ผมเล็งดีแล้วนะ ผม ผมเล็งดีแล้วอะปืนมันไม่โดนนะอะไรวะฮิเดนเบิร์ก เอาไปเอาไป เอาไป เอาไปเลย เอามันเลี้ยวอ่ะไม่ได้แดกแล้วเรา สู้ๆฮารุกุโมะ โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ไม่อยากยิง ซี เอ ระยะไกลเลยครับมันยิงยากครับ มันหลบได้แค่นั้นแหละคือมันเราต้องยิงลำที่แบบมันเผลอๆอ่ะ อย่างเช่นอย่างนี้ครับลำเผลอๆ ล็อกเป้าแม่งนี่แน่นี่แน่ไปเลย ไปเลยบินไปแล้ว หายไปแล้วฮะ ไม่รู้ยิงเข้าไหมครับมิดเวย์ด่านฟ้ามันหลอนๆอยู่ มันอาจจะขยับก็ได้นะ แต่ถ้ามันจอดเฉยๆก็ดี ขยับแล้วมั้งนะ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น nothing happen โอ้โหต่อ ต่อชิมากับเต็มไปหมดเลย นี่มันยามาโตะ ยามาโตะจอดว่ายามาโตะจอด จอดเหรอนี่แน่ยามาโตะจอดเหรอ อย่าขยับนะเว้ย เอออย่าขยับนะเว้ยยามาโตะ อย่าขยับนะอย่าขยับเออมันขยับแล้วว่ะขยับนิดนึง เอ้ยขอโทษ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  โอ้ยเบรกเบรกอย่าอย่าชนอย่าชนโอเคได้มาเจ็ดพัน damage ครับยิงยามาโตะครับโอเค หาอะไรยิงต่อ ฮิเดนเบิร์กน่าจะเลี้ยวทางนี้ครับดูทรงแล้ว อ่ะโอเค เลี้ยวมาเลี้ยวมายินดีต้อนรับ เลี้ยวสิไม่เลี้ยวเหรอแล้วขับตรงต่อทำไมเลี้ยวเธอนะ ไม่ต่อเลยโอ้โห พลาดนิดเดียวนี่ผมโดนแล้วเนี่ย โอ้ย ในเมื่อ tier สิบครับแต่ละลำมันยิงกันไกลครับมันก็จะแบบยิงแม่งไม่โดนสักที <laughs> ตลกว่ะ เอายามาโตะเลี้ยวนิดนึงอ่ะประมาณนี้ไป ตอนนี้เครื่องบินน้ำเรากลับมาแล้วครับ หมดเวลา
Spotter returning to ship.
พูดถึงน้ำก็กินน้ำแป๊บนึง อ่าโดนอยู่ฮะโดนอยู่โอเคโดนสองดอกครับโดนสามดอกครับผม ได้ damage มา เจ็ดพันโอเค very good โอ้ยิงไม่ถึงอ่ะ ฮินเดนเบิร์ก โอเคถึงแล้วมันทำอะไรอยู่ มันทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่ากูยิงไปก่อนเนาะ ขับไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยังไม่มีใครตายก็ผ่านมาห้านาทีแล้วนะถ้าเป็นห้านาทีใน WoW Tank นี่ผมว่าตายไปประมาณสองสามคันได้แล้วสามคันได้แล้วมั้ง <laughs> เกมมันเร็วครับ Warship เกมช้าช้า อันนี้ไปไหนเอ่ยตัวเอง ตัวเองจะหนีไปไหน เอ่อข้างบน อ่ะดักไว้ เอามันเลี้ยวเอาโถอดแดก เนี่ยแหละครับมันยิงกันยากครับ tier สูงเนี่ยเขาจะอัพพวก เอ่อ incoming fire หรือแบบมีคนเล็งเรากี่ลำหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งทำให้มัน เรือที่มันกำลังระวังตัวมันมีโอกาสยิงโดนน้อยมากนะฮะยกเว้นว่าแบบว่ามันไม่ได้ดูหรือแบบกำลังบวกกับลำอื่นอยู่แล้วไม่ได้สนใจ ว่ามีเอ่อ บี บี ลำหนึ่งนะยิงเสือกมานะครับอย่างเช่นเราเป็นต้น อันนี้ในกรณีนี้ก็น่าจะยิงโดนสบายๆครับแต่มันก็เกิดขึ้นได้ยากครับ ว่า tier สิบมันก็อย่างที่เห็นอ่ะดูรูปเกมสิเนี่ย มันเหนื่อยๆอ่ะไม่ตายกันสักทีเนี่ยโอ้ยพระเจ้า เนี่ยดีๆก็เต็ม map เลยเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าเข้าไปใหญ่ครับดีๆมันเยอะไง พวก ซี เอ พวก ดี ดี ด้วยกันพวก บี บี เนี่ยก็วิ่งอยู่ไกลๆครับเพราะว่ากลัวตอ นะครับถ้าเกิดว่าไอเรือพิฆาตน้อยๆดีๆน้อยๆเนี่ยน่าจะ น่าจะบุกง่ายกว่านี้อยู่ ตอนนี้มัน มันไม่มีใครกล้าทำอะไรทั้งนั้นเดี๋ยวตายกัน เครื่องบินน้ำแล้วก็ไม่มีฮะตอนนี้ยิงใครไม่ถึงเลย ส่วนไอ้นี่เราก็ไม่อยากยิงครับยิงไปก็ไม่โดนอะ ผมบอกเลย ยิงยังไงให้โดนอะถ้าเกิดปืนเรามีสักสิบป้อมเออมีสิบป้อมอะยิงโดนอยู่แล้วก็จะยิงอ่าดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังหรือแบบปืนโหลดเร็วๆอย่างเงี้ยมันพอจะยิงเอ่อเรือ
All stations, concentrate fire on the target.
พิฆาตได้อยู่ แต่ดูยามาโตะดีเนี่ยโอ้โหมันก็ มันไม่เหมาะอ่ะไม่เหมาะมายิงเรือพิฆาตเลยอ่ะยิงในพวกนี้ดีกว่าเนี่ยฮินเดนเบิร์กอีกสิบวิสิบวิก็ประมาณนี้ ไปแล้วฮินเดนเบิร์ก ฮินเดนเบิร์กขับอีกขับอีกขับอีกอย่าลดความเร็วอย่าเบรกอย่าเบรกอย่าเบรกนั่นแหละนั่นแหละอย่าเบรกนะเว้ยอย่าเบรกสวยงามบลุ๊บครับ
Nani?
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมดูความแม่นยำ สุดยอดของความแม่นยำนะฮะของระบบสุ่มของเกมนะ อาร์ เอ็น จี นะฮะเรียกง่ายๆระบบที่ทำให้ปืนของเรานั้นเบี้ยวไปเบี้ยวมาได้ง่ายๆนะฮะไม่ว่าเราจะเล็งดีแค่ไหนนะเราก็จะว่าวได้นั่นเอง นี่เรารอยิงมอนทาน่าก่อน ใกล้แล้วใกล้ยิงกันแล้ว งั้นก็ประมาณนี้ไป ไปเลยฉันเลือกนาย โอ้ต่อเต็มไปหมดเลย มอนตาน่าโดนเปล่า โดนเปล่าน่าจะโดนครับ หรือเปล่ามันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวแล้วอ่ะ มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแล้วก็ไม่โดนกูอีกโอ้ นี่ฮะผมบอกแล้ว เนี่ย tier สิบเป็นงี้แหละ ผ่านมาสิบนาทีนะ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ยอด ยามาโตะ เนี่ย ไปแล้วยามาโตะ โดนเปล่าโดนเปล่า น่าจะโดนครับ ถ้าปืนไม่เบี้ยวนะ โดนเถอะ เออเออเออ Citadel นี่ก็ชื่นใจหน่อยแบบนี้เออ ขออย่างนี้เยอะๆนะขอเยอะๆ ตอนนี้เกมจะจบแล้วนะ <laughs> มัน cap ฐานกันจนจะจบแล้ว ยามาโตะกำลังเลี้ยวขึ้นบนกันก็ประมาณนี้ อ่ะโอเค ยามาโตะ ระวังนะ มันไปแล้วนะยามาโตะเอ้ยเครื่องบินมา เปิด เอ ยิงมันยิงมัน ยิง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  โอเคครับโดนยามาโตะอยู่ฮะ โดนดอกหนึ่งฮะ ส่วนเครื่องบินก็เอาตายยัง เปลี่ยนตายแล้วเรียบร้อย
Capture that area.
ยามาโตะ เอ่อมันจะเลี้ยวต่อไหมไม่ไม่มันเลี้ยวข้างบนต่อมันก็เอานี้ ไป ย่อ ไปแล้วยามาโตะ มันไปแล้วนะ ไปแล้วนะจะถึงแล้วนะ Citadel หน่อยสิ Citadel บรึบ บรึบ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 โอ้โหไม่ตีว่ะ นี่ damage ก็ห้าหมื่นครับ damage ห้าหมื่น สกอร์ก็ได้เปรียบครับแต่ว่าไอ คะแนนยึดฐานมันใกล้จะเต็มแล้วอะเพราะว่ามันมันก็กินเวลามานานแล้วตอนนี้นะ มันตาน่ารอก่อน ยามาโตะน่าจะตายแล้วแหละชมปอยมัน เอ่อ ไม่มีเลย ลองมอนตาน่าเลี้ยวครับมอนตาน่าเลี้ยวน่าจะ ตกใจ น่าจะประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ยามาโตะจมนะครับ นี่ครับหน้าที่ยามาโตะก็หลักๆก็ประมาณนี้ฮะยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนเอง ยิงแม่นๆต่อให้เรายิงแม่นแค่ไหนแต่ระบบเกมไม่ให้เรายิงโดนมันก็จะเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าทีมเราดีครับ เราก็จะไม่เจอใครๆก็รักยามาโตะครับเนี่ยเราก็จะยิงสบายๆอย่างเงี้ย ยิ้มๆครับ เนี่ยเก็บ damage เพลินๆไม่มีใครยิงเราทีมดี นี่แหละครับสิ่งที่ยามาโตะต้องการครับคือทีมที่ดีครับไม่ใช่ปืนที่แม่นหรือว่าปืนที่แรงครับ เราต้องการทีมที่ดีแค่นั้นเลยฮะแค่นี้เราก็เล่นได้อย่างมีความสุขแล้วครับยามาโตะ นะเดี๋ยวนะมอนตาน่าตายยังวะเนี่ย เอ่อน่าจะน่าจะขับไปไหนต่อวะ เลี้ยวขึ้นบนนิดนึง เฮ้ลาก่อนมอนตาน่า เราจะคิดถึงนายตายก่อนชิบหาย เอ้ยทีมดีเกินไปแล้ว ขอยิงว่างขอสักแสน damage ได้หรือเปล่า เนี่ยพอเรามาฝั่งนี้เราไม่มีอะไรให้เรายิงแล้วเหลือแต่ดีๆครับ ที่เหลือก็นู่นโคตรไกลเลยน่ะ ไกลเหลือเกิน มันทำอะไรอยู่วะ มันเดินหน้ามันนิดนึง
Spotter airborne.
อ่ะเผื่อมันถอยหลังเผื่อมันเบรก โดนไหมโดนไหมอ๋อมันเลี้ยวว่ะ มันเลี้ยวง่ามันเลี้ยวมันเลี้ยว โดนเถอะเออโดนดอกหนึ่งสี่พันครับได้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  เฮ้ยฝั่งตรง ข้ามมึง
Our victory is in sight.
ฆ่าเพื่อนเราสักลำหน่อยดิเกมนี้จบช้าๆเนี่ย เกมจะจบแล้วเนี่ยชิบหาย อ๋อหายไปแล้ว นี่อะไรเนี่ยอันนี้มันขับตรงไปเรื่อยๆน่าจะประมาณนี้ อ่ะโอเคจับไป ชิมะครับเจอชิมะครับชิบหายแล้วฝั่งนี้เหลือแต่ชิมะแล้วก็เหลือเครื่องบินเครื่องบินน่ารักเครื่องบินน่ารัก
All stations, reporting the position of a strategic target.
โดนหรือเปล่า โดนหรือเปล่า โดนเถอะ นี่แน่นี่แน่เป็นไงคุณผู้ชมครับผมบอกแล้วเนี่ยผมยิงแม่นอยู่ เออผมก็ไม่ได้ยิงไม่แม่นอะไรขนาดนั้นก็แค่ระบบเกมมันเน่าเว้ย เฮ้ย ลำไหนดีวะ หายไปแล้วเอาลำนี้ต่อ อ่ะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยตรงนี้นะ <laughs> ผมว่าผมไปจากที่นี่ดีกว่าครับ รีบหนีไปเถอะ เอาจมก่อนซะแล้วไม่ทันได้ยิงเลย
All stations, reporting the position of a strategic... Roger.
มิดเวย์ว่ะมิดเวย์ มิดเวย์มิดเวย์
All stations, requesting fire on the designated target.
ไปแล้วกระสุนเจาะเกราะ นี่แน่มิดเวย์ โดนไหมโดนไหมอุ้ยซิทาเดลอุ้ยนี่แหละแสน damage แล้วคุณผู้ชมครับนี่แหละเก้าหมื่นห้า กำลังดีครับนี่แหละอ่าแสนพอดีโอเคผมได้คลิปแล้วชนะแล้วว้าย มิดเวย์ไหนวะมิดเวย์ไปยัง เอามิดเวย์จมแล้ว <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ครับผม โอเคเดี๋ยวกลับไปหน้าอ่าลงเรือเขาเรียกอะไรท่าเรือเออท่าเรือก่อน นะ โอเคครับก็หลังจากที่เล่นมานะครับก็นะเรามาสรุปเจ้ายามาโตะกันแบบ คนไม่มีความรู้เรื่องเกมเอ่อ World War Ship มากนักนะครับอย่างเช่นผม อ่ะก็จากที่เห็นแรกสัมผัสนะครับก็มันเป็นเรือที่ลำใหญ่ ลำอ้วนๆครับแต่มันไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่ามันอ้วนครับทำให้ในการโดนยิงด้านหน้าหรือแบบ โดนยิงมุมเฉียงๆเนี่ยมันมีโอกาสโดนเราค่อนข้างมากครับแล้วก็สองคือพวก เอ เอ ครับหรือว่าพวกไออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นพวกปืนรองอะไรพวกนี้มันค่อนข้างเยอะครับเต็มลำเลยทำให้เวลาโดนเรือที่มันมีปืนระเบิดที่มันติดไฟแรงๆอย่างเช่น Thunderer Hindenburg หรืออะไรพวกนี้ฮะ มันจะทำให้เราเนี่ยโอกาสติดไฟสูงมากๆนะฮะทำให้เวลาโดนลุมยิงเนี่ยก็ตายห่านะฮะตายง่ายๆเลย นะครับก็ข้อดีของมันนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือมันยิงไกลที่สุดในเกมนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆในการยิงตอนเริ่มเกมหรือว่ายิงประมาณช่วง ยี่สิบสอง กิโลขึ้นไปนะครับ ยี่สิบสอง กิโลขึ้นไปเนี่ยเรือส่วนใหญ่ tier สิบก็ช่างนะครับจะยิงเราคืนมาไม่ได้นะครับยกเว้นพวก Battleship นะครับเพราะว่าเรือส่วนใหญ่ก็จะประมาณยี่สิบนะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประมาณนี้ครับของเรานี่ยี่สิบหก ยิ่งเราเปิดเครื่องบินน้ำครับยิงได้ถึงสามสิบสองเลยทีเดียวแล้วก็ ยามาโตะก็จะมีลูกเจาะเกราะที่แรงมากๆนะครับสามารถเจาะได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือการที่มันเจาะเยอะเกินไปเนี่ยเวลาเรายิงเรือที่บางๆเนี่ย กระสุนมันจะทะลุครับทำให้ damage มันก็น้อยอ่ะ ผมว่าเยอะไปก็ไม่ดีเนาะเออผมว่าพอดีพอดีก็ดีกว่า ครับก็หลักๆก็ประมาณนี้ส่วนอันอื่นก็ เอ เอ ก็มันก็มีอ่ะมันก็พอมีมันก็แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรนะความเร็วก็ มันก็ช้าอยู่นิดนึงครับแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดครับยี่สิบแปดนะเรือลำใหญ่ขนาดนี้ยี่สิบแปดเออก็ ให้อภัยส่วนค่าพางครับผมว่าโอเคนะสิบสี่กิโลครับถ้าเกิดว่าตานั้นไม่มีเครื่องบินครับตานั้นไม่มีเครื่องบินบินมาหาเราเราก็สามารถค่อยๆมุดไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปจ้าเอศัตรูในระยะสิบสี่กิโลครับแล้วก็ตู้มนะยิงใส่ศัตรูเลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่ผมแบบไม่ค่อยโอเคก็คือ ทำไมต้องมีแค่สามป้อมอ่ะโถเซ็งเลยอ่ะขอสักอีกสักป้อมได้ไหม อีกสักป้อมหนึ่งเนี่ยจะแจ่มมากเลยแต่มันก็น่าจะโกงเกินแล้วนะ <laughs> แค่นี้ก็ยิงแรงแล้วนะก็ damage ที่ผมทำได้มันก็จะวนๆอยู่แถวนั้นแหละประมาณหนึ่งแสนนะครับเมื่อกี้ทีมดีเกินนะ ทีมดีเกินทีมดีเกินไปถ้าเกิดว่าทีมสูสีสูสีในตาเมื่อกี้ อ่าผมอาจจะยิงสักประมาณแสนห้าแสนหกก็ได้แต่เมื่อกี้ทีมเราเพิ่งตายไปแค่สองลำนะฮะทำให้เกมเนี่ยจบเร็วมากๆทำให้เราก็ยิงแค่แสนนึงก็เอาพอแล้วเอาแค่นั้นแหละนะ ส่วนที่เหลือก็อ่ะลองลองดูคุณผู้ชมที่กำลังจะปั้นก็คิดเอาว่าอ่ามันเป็นสไตล์เรือคุณผู้ชมหรือเปล่านะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย